ระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเกษตรกร หนึ่งในการพัฒนาการเกษตรที่ดี คือการที่เกษตรกรและเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ได้มีโอกาสในการพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเกษตรกร ซึ่งจะช่วยให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุด ทราบความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยเหตุนี้กรมส่งเสริมการเกษตร จึงนำเอาแนวทางของระบบการฝึกอบรมและเยี่ยมเยียน หรือที่เรียกสั้นๆว่า ที แอนด์ วี System เข้ามาใช้ ซึ่งประกอบด้วย ห้า กระบวนการหลัก คือ การถ่ายทอดความรู้เจ้าหน้าที่ในทุกระดับ โดยสร้างกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้เวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตรที่จัดขึ้น การเยี่ยมเยียน เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรพบปะกับเกษตรกรแบบกลุ่ม และรายบุคคล เพื่อถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยีที่เหมาะสม การสนับสนุน เตรียมความพร้อมด้านต่างๆให้เจ้าหน้าที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน พัฒนาการเกษตร ทั้งในด้านวิชาการและอุปกรณ์ต่างๆ การนิเทศงาน เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน และเชื่อมโยงนโยบาย สนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ ช่วยให้แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที การจัดการข้อมูล การทำงานร่วมกับเกษตรกรในภาคครัวเรือนและระดับกลุ่ม จัดเก็บข้อมูล นำมาใช้ในการวางแผนจัดการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อการพัฒนาการเกษตร ด้วยระบบส่งเสริมการเกษตรที่ว่ามานี้ จะช่วยให้เกษตรกรอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืนตลอดไป
ประธานแปลงใหญ่ ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ สมาชิก ห้าสิบเจ็ด ราย พื้นที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง ไร่ ได้รับการสนับสนุน โครงการยกระดับนาแปลงใหญ่ เชื่อมโยงการตลาดงบประมาณ สามล้านบาท
ครับสวัสดีครับผมนายสมบูรณ์มหาวันประธานแปลงใหญ่เข้า หมู่ห้าตำบลแม่อายจำนวนสมาชิกนะครับสี่สี่สิบห้ารายนะครับพื้นที่ การเกษตรนะครับหกร้อย ยี่สิบเอ็ดไร่นะครับสองงานนะครับได้รับ การสนับสนุนงบประมาณนะครับจากโครงการยกระดับ แปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาด จำนวน สองล้านนะครับเก้าแสนนะครับเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบห้าบาท
แดงกาญจนพิษณุ ตำแหน่งประธานแปลงใหญ่กาแฟแม่อาย แปลงใหญ่กาแฟแม่อาย ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงการตลาด จำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพัน บาท มีพื้นที่ สามร้อยสามสิบห้า ไร่ และมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สามสิบแปด ราย งบประมาณที่สนับสนุนซื้อวัสดุอุปกรณ์ทั้ง
เพื่อใช้ในการดำเนินการขับเคลื่อนของกลุ่มในด้านการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พัฒนาคุณภาพ รวมไปถึงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ สามารถสร้างรายได้ให้แก่กลุ่ม และสมาชิกแปลงใหญ่เพิ่มมากขึ้น ในโอกาสนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอแม่อาย ขอนำเสนอส่วนหนึ่งของการดำเนินงาน โครงการแปลงใหญ่กาแฟ หมู่เก้า ตำบลแม่อาย ดังนี้ครับ
แดงกาญจนพิษณุเจ้า ชื่อเล่นแม่แอเจ้า เป็นตำแหน่งประธานของกลุ่มกาแฟแปลงใหญ่แม่อายเจ้า กาแฟแปลงใหญ่แม่อายของเราเริ่มตั้งกลุ่มมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีเนี่ยเจ้า เมื่อก่อนเคยเป็นวิสาหกิจชุมชนกาแฟมาก่อน ตอนนี้พัฒนามาเป็น กลุ่มแปลงใหญ่กาแฟแม่อาย กลุ่มกาแฟแปลงใหญ่แม่อาย ได้งบประมาณสนับสนุนจาก กระทรวงเกษตร และยกระดับ กาแฟแปลงใหญ่ งบประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันบาท เราดำเนินงานโดยการซื้อจะซื้อ วัสดุอุปกรณ์ที่เรายังขาดอะเจ้า มีเครื่องสี เครื่องคั่ว เครื่องชง เครื่องซีล เพื่อมาสร้างให้เราพัฒนาเรื่องกลุ่มของเรา จากที่กลุ่มของเรามีเครื่องคั่วเล็กๆ แต่ตอนนี้มันมาพอกับการตลาดที่เราต้อง ทำการคั่วเพิ่ม ปริมาณคั่วเพิ่มขึ้น ต้องคั่วหลายๆรอบ ก็เลยต้องอยากได้เครื่อง เครื่องคั่วใหญ่ขึ้น เครื่องสีใหญ่ขึ้นนะคะ และลูกค้าก็ต้องการกาแฟเพิ่มขึ้น ตอนนี้เรามีเรามีศักยภาพ ที่กำลังผลิตเพียงพอต่อความต้องการของตลาด มีกลุ่มสมาชิกปลูกกาแฟมาส่งขาย กิจกรรมของสมาชิกเราอ่ะมีบ่อย เดี๋ยวจะประชุมอบรม ต้องเหมือนว่าความ คนสมาชิกของเราอ่ะต้องมีพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ต้องมีการอบประชุมอบรมบ่อยๆ เพื่อ เพื่อเราจะได้บ่ลืมว่าเออเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเก่าไปนะ ไม่อยู่ไม่นิ่งกับตีอะค่ะ ถ้าอยากได้ความรู้อย่างมาเพิ่มเติมก็ขอสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆมา ให้ กลุ่มของเรา เพียงพอกับตลาด บางส่วนเราก็ขายเป็นกะลาเจ้า และบางส่วนเราก็เอามาเป็นขายเป็นสาร แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นกาแฟคั่ว ไปส่งที่ร้าน กาแฟสด แล้วก็ลูกค้าที่เปิ่นเอาไปซื้อชงแถว เอาไปบริโภคที่บ้านเจ้า แล้วก็บางส่วนก็ สำนักงานร้านค้าหน่วยงานราชการซื้อไปช่วยสนับสนุน เป็นบางส่วนเจ้า แล้วก็ออกบูธลูกค้าตอนตอนนี้เราเพิ่มช่องทางขายของเรามีเพิ่ม
บ๊ายบายแล้วมาแอ่วใหม่นะเจ้า